ชนะเลิศ
ชิงอันดับสามนะครับ รายการฟุตบอลการกุศลนะครับ
ครับก็
สุเหร่าบ้านทางควายนะครับ
เรียนเชิญนะครับเชิดเจิมสิงห์
ก็
พบกับร่มเย็นนะครับ
รู้สึกว่าที่หนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวแข่งคู่ต่อไปนะครับ
ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ก็ได้ถ้วยรางวัลจากจุฬาราชมนตรีด้วยครับรายการนี้ก็คือ
ได้ ชม ยูสิบเอ็ดปีเล็กๆนะครับรุ่นเล็กๆเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาจริง ๆนะครับ ก็นึกถึงตอนที่เราเป็นเด็ก
ได้ได้ครับ
ๆนะครับ ไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆนะครับเก้าขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบนี่ก็ได้แชมป์มาก็สนุกสนานเฮฮาตามภาษาวัยนะครับ
เรียนเชิญครับรับถ้วยรางวัลจากคุณเปรมครับทีมที่สี่นะครับรุ่น รุ่นสี่ปีนะครับทีมของ
คิดถึงวัยเด็กแล้วก็
นักเตะสายบุญนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักเตะสายบุญด้วยนะครับ
อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับฟุตซอลนะครับ
รับถ้วยรางวัลนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนของเรานะครับคุณเปรมคุณเจริญนะครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่มาช่วยงานเราวันนี้นะครับก็มาทั้งพ่อปลาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
รุ่นอายุสิบเอ็ดปีนะครับ
และทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมของ ร่มเย็นเป็นทีมระดับที่สามในรุ่น สิบเอ็ด ปีนะครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับอีกครั้งนึงครับที่เยาวชนนะครับเราก็ต้องฝึกฝนกันนะนะครับขอบคุณคุณเปรมคุณเจริญอย่างสูงทีเดียวครับเชิญครับต่อจากนี้ไปเป็นผู้ชิงชนะเลิศนะครับรุ่นอายุ สิบเอ็ด ปีหรือ สิบ สิบเอ็ด ขวบนะครับซึ่งตัว